วันนี้ผมจะพามาดูวิธีทำข้าวมันไก่ร้านหยอยนะครับ เป็นของพี่ชายผมเองครับ แล้วผมก็ได้มาช่วยเขานะครับ เป็นอาหารมื้อกลางวันของจเรตำรวจแห่งชาตินะครับ อันดับแรกเราก็มาผัดกระเทียมรากผักชีขิงนะครับ ก่อนที่เราจะมาผัดนะครับ เราจะนำกระเทียมไปปั่นก่อนนะครับ ให้มันละเอียดระดับหยาบนะครับ ไม่ถึงกับละเอียดมาก ส่วนขิงเราก็จะมาหั่นเป็นแว่นนะครับ ให้มันเป็นแว่นๆไม่ถึงกับเล็กมากหรือว่าใหญ่มากนะครับ เพื่อที่จะให้ความหอมนะ ผักชีแล้วก็เอาไปล้างแล้วก็เอามาผัดใส่นะครับ พอเราผัดจนเหลืองได้ที่เริ่มมีกลิ่นหอมขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราจะตามด้วยข้าวสารนะ การทำข้าวมันไก่ข้าวมันจะมีพิธีรีตองเยอะมากนะครับ ก่อนที่จะมาเป็นข้าวมันของมันได้ อันนี้เราก็จะใช้เป็นข้าวหอมมะลินะครับ พอคั่วกระเทียมขิงแล้วก็รากผักชีได้ที่นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาข้าวลงไปคลุกเลย พอคลุกนะครับเราก็โคเลโคเลไปเรื่อยๆนะครับ โคเลให้มันได้ที่นะครับ ระหว่างที่โคเลนี้ตอนนี้เราปิดแก๊สไปแล้วนะครับ ก็คือพี่ผมบอกว่าตอนที่คลุกเอาข้าวลงไปครับ ไม่จำเป็นต้องเปิดแก๊สแล้ว เดี๋ยวข้าวมันจะดูดพวกน้ำมันพวกอะไรพวกนี้เข้าไปในตัวมันนะครับ อาหารมื้อกลางวันแต่ละวันจะไม่ซ้ำกันนะครับ ทุกอาทิตย์เขาจะเปลี่ยนเมนูมาให้เราทำตลอดนะ แล้วเขาก็จะสุ่มว่ามันจะมีอะไรมาให้เราทำมั่ง อย่างอาทิตย์นี้ก็จะมีข้าวมันไก่ แกงเทโพ ต้มยำขาหมู กุนเชียงทอด แต่ละวันจะไม่เหมือนกันนะครับ ผัดหน่อไม้ ขนมจีนน้ำยา แล้วแต่ว่าเขาอยากจะกินหรืออยากจะเลือกเมนูอะไรนะครับ ส่วนทางร้านเรานี่ทำได้แทบทุกเมนูเลยนะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ เราสามารถทำได้หมดเลยนะครับ อาหารไทย อาหารอีสาน อาหารญี่ปุ่น อาหารจีน โต๊ะจีนอย่างนี้ได้หมดเลยนะครับ ต่อมาขั้นตอนนี้เราก็จะเอาใบเตยนะครับ เอามารองไว้ที่ก้นหม้อนะครับ แล้วก็จะรองด้วยผ้าขาวบางอีกหนึ่งชั้นนะครับ เพื่อที่จะใส่ข้าวลงไป ข้าวที่เราผัดได้ที่เสร็จแล้วเราก็เอาข้าวมาใส่ไว้ในหม้อหุงไว้ให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะเตรียมใส่น้ำลงไปต่อนะ เสร็จแล้วเราก็ยังจำเป็นที่จะต้องแช่ข้าวไว้ในน้ำก่อนนะครับ ก่อนที่จะหุงเพื่อที่จะให้น้ำมันซึมเข้าไปในตัวข้าว เพื่อที่จะให้ข้าวมันออกมามันและก็สุกได้ที่ ดูดิข้าวสีทองเหลืองอร่ามเลย และคราวนี้ก็ถึงตอนใส่น้ำแล้วนะครับ ขั้นตอนการใส่น้ำคราวนี้เราก็จะใช้เหยือกตวงนะครับ ว่าต้องใส่เท่าไหร่เท่าไหร่ ส่วนน้ำที่ใส่อันนี้ก็คือเป็นน้ำซุปที่เราใช้ต้มไก่มานะครับ ใช้เป็นน้ำต้มแล้วมันก็จะมีแบบมันไก่อยู่ในน้ำอย่างนี้นะครับ ใช้มาเป็นน้ำเพื่อที่จะหุงต้ม นอกจากน้ำซุปนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมีซอสปรุงรสที่เราเตรียมไว้แล้วนะครับ ก่อนที่จะหุงเราจะมีซอสปรุงรสพวกซอสหอยพวกรสดีพวกอะไรพวกนี้ครับ รวมๆกัน ช่วยให้ข้าวมันมันและอูมามิขึ้นนะครับ พอเวลาหุงเสร็จพอมันขึ้นหม้อนะ หืม ไม่อยากพูดเลยว่ากลิ่นนี่แบบว่าหอมคลุ้งเตะจมูกกันทั้งสำนักงานเลยนะครับ นี่แหละครับ อันนี้คือ texture ของเรานี่เอง อันนี้ก็คือไก่ ต้มนะครับ เป็นไก่ที่เราต้มไว้ในน้ำซุปที่ปรุงไว้แล้วนิดนึงนะครับ แล้วก็ใส่ขิงใส่พวกรากผักชีใส่อะไรให้มันแบบตุ๋นให้มันหอมขึ้นมานิดนึงนะครับ ส่วนอันนี้เราก็จะตักน้ำซุปเพื่อที่จะตวงไปหุงข้าวนะครับ ทุกอย่างจำเป็นต้องผ่านการตวงนะครับส่วนนี่คือหน้าตาเชฟของเรานะครับ ดูไว้ดีๆนะ เจอข้างนอกฝากเล่นด้วยนะ พอต้มไก่ได้ที่เสร็จเราก็จะตักขึ้นมาพักไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับ เพื่อนๆดูดิควันกำลังระอุแบบว่าร้อนชาเลยนะครับ ปกติเราจะมีทั้งไก่ทอดแล้วก็ไก่ต้มนะครับ แต่ว่ารอบนี้เขาไม่ได้สั่งไก่ทอดนะครับ ก็เลยจัดไก่ต้มมาให้เขาเพียวๆเลย พอพักได้สักแป๊บหนึ่งนะครับ เราก็จะมาราดน้ำมันงานะครับ ราดน้ำมันงาเพื่อที่จะให้ไก่เรามันมีความมันแล้วก็มีความหอมของกลิ่นน้ำมันงา ส่วนนี่คือข้าวที่ขึ้นหม้อเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือข้าวที่เราผัดแล้วก็เอาไปรองใบเตย แล้วก็ผ้าขาวบางที่เราใส่ไว้ให้เห็นตั้งแต่ตอนนั้นนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราได้เอาพวกผ้าขาวบางกับใบเตยออกเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เอาขิงเอารากผักชีอะไรออกเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้พร้อมที่จะตักเสิร์ฟแล้วนะครับ ส่วนอันนี้คือกระดูกที่เราได้มาจากการแล่เนื้อไก่ของข้าวมันไก่นะครับ เราก็จะเอากระดูกมาต้มไปให้เป็นซุปนะครับ เพื่อที่จะให้น้ำซุปมันอูมามิ และก็เข้าเนื้อเข้าน้ำมันนะครับ กลิ่นของกระดูกไก่ก็จะมีกลิ่นของมันนะครับ เป็นพวกข้าวมันไก่อย่างนี้เขาก็จะใส่ไว้ในนี้อยู่แล้ว แล้วก็นี่หูย texture ของเราดูครับ ไก่เอาไปคนละชิ้นเลยนะครับ แน่นๆบึ้มๆ จัดแบบว่าเต็มเต็มล้นล้นบึ้มบึ้มเลยนะครับ แบบว่าถ้ากินจานแรกต้องมีจานสองแน่นอนนะครับ ไม่ใช่อร่อยนะ ไม่อิ่มหยอกหยอก และถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด หก สาม หก เก้า สี่ หก แปด สอง อันนี้เป็นเบอร์เชฟหย่อยนะครับ สามารถโทรตรงเข้าไปคุยกับเขาได้เลย ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกระแทกหัวใจให้สักคนละดวงนะครับ